สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนดึกค่ะคุณผู้ชม ดึกๆ จินตนามักทำงานตอนกลางคืนค่ะ มันรู้สึกว่าบ่รู้เป็นจั่งใด ยามมื้อเว็นมันเป็นเก้ๆ กังๆ เนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้วันที่ 26 ค่ะคุณผู้ชม 26 มีนาคม 2567 ค่ะ จินตนาลงคลิปตั้งแต่เมื่อเช้า ก็ได้สองสามคลิปที่ลงไปก็มีแต่ลงลาวสตาร์กับฮานอยเนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีลาวพัฒนาของพ่อเซียนยอดนะคะ ที่ลงผ่านลงไป แล้วก็มีรัฐบาลไทยค่ะ ที่ผ่านมา แล้วก็คลิปนี้จินตนาก็จะลงรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม สูตรสายลับค่ะ มา 100 เปอร์เซ็นต์ สูตรสายลับ 100 เปอร์เซ็นต์ค่ะ มา 0 เนาะค่ะ ให้วิ่ง 0 ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นว่ามา จินตนาก็ได้เอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ งวดนี้เนาะค่ะเนาะ วันที่ 1 เมษายน 2567 นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ย บ่เห็นตาเจ้าของค่ะคุณผู้ชมเอ้ย สายตาแหมค่ะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยที่ได้มากะแบ่งปัน เพิ่นแบ่งปันมากะขอไปขอแบ่งเพิ่นมาค่ะคุณผู้ชม เอามาลงให้คุณผู้ชมเบิ่ง เพราะว่าทุกงวดผ่านมาเพิ่นเข้าเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้า ว่ามาตัวใดมันก็มานะคะ บางทีแต่ว่าเพิ่นก็จับคู่ให้บ่ถูกก็มีค่ะ บางรอบนะคะคุณผู้ชม แต่บางรอบบางครั้งเพิ่นก็จับคู่ถูก ก็อยากเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่ามันเป็นแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ สำหรับผู้มักผู้ชอบเด้อค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครไม่มักไม่ชอบก็ผ่านได้ค่ะ เพราะว่าตัวเลขเป็นแค่แนวทางค่ะ สิให้มักซุคนเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ คันบ่มักก็แค่เข้ามาเบิ่ง มาฟังจินตนาเว้าโม้จักหน่อยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ โม้เรื่องอากาศทางบ้านเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ โม้เรื่องปัญหาชีวิตของครอบครัวเนาะค่ะคุณผู้ชม ว่าอยู่กินแบบใดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เว้าไปโสสู่กันฟังค่ะ บางครั้งก็เมื่อยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เว้าแล้วก็ได้ เมื่อยหยังว่าติ เมื่อยอยู่นำใจเจ้าของ เมื่อยอยู่นำปากเจ้าของนี่ล่ะค่ะคุณผู้ชม ปากว่าเมื่อยก็เมื่อยอยู่เบิดมื้อล่ะค่ะ เพราะว่ามันติดปากเว้าแล้ว โอ้ย เมื่อยจั่งซี้เนาะค่ะ <laughs> จินตนาพยายามสิบ่เว้าค่ะคุณผู้ชมคำนี้ค่ะ คันเมื่อยอีหลีมันจะออกมาทางนี่เฮาดอกค่ะคุณผู้ชม คันเมื่อยอยู่ที่ปากมันก็เซาเว้า มันก็เซาเมื่อยเนาะ เพิ่นว่า <laughs> จินตนาเว้าถูกบ่คะ คันเฮาว่าเมื่อยจั่งซี้มันก็เมื่อยอยู่จั่งซั้นล่ะค่ะ ว่าบ่มีจั่งซี้น่ะ มันก็ติดปากเฮาค่ะ มันก็สิบ่มีเนาะค่ะคุณผู้ชม มีแม่คนหนึ่งเพิ่นเว้า เว้าสู่คุณผู้ชมฟังก่อนค่ะ เพิ่นว่าตื่นขึ้นมาน่ะ เพิ่นเว้าว่า โอ้ย มื้อนี้จักเป็นจั่งใด เป็นมีเงินเข้ากระเป๋า เป็นตื่นมาเป็นมีเงินเข้ากระเป๋า เป็นมีความสุข ว่าซั่นว่าค่ะ ทั้งๆ ที่เพิ่นบ่ได้มีรายได้มาเด้อค่ะ เพิ่นก็กินนำลูกนำเต้าเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็เว้าไป ให้ความสุขเจ้าของ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็สอนลูกสอนหลานเนาะค่ะ จินตนาไปได้ยินเพิ่นมาค่ะ เพิ่นโสกันอยู่วัดก็เลยได้ยินมาค่ะ ก็สิแม่นความลาวอยู่ค่ะ เพราะว่าลาวเว้าแล้วก็ลาวหัวเตอหัวเติน ก็มีเงินเข้ามืออีหลีค่ะ ลูกลาวเอาให้ <laughs> ขำๆ สู่กันฟังค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ก่อนสิฟังเลข ฟังแต่ตัวเลขหลาย จินตนาก็มึนค่ะ ตื่นเช้ามารู้สึกว่าสายตามันแข็งๆ มันจะเป็นแบบ เป็นแข็งๆ ตึงๆ อะค่ะคุณผู้ชม ไปกับเส้นกับเอ็นหรือเปล่าก็บ่รู้ค่ะ มันจะเป็นแข็ง เป็นเหลียวเบิ่งหยังมันก็ไปคนละทางจั่งซี้แหมค่ะ เหมือนมันไม่สามัคคีกันเนาะค่ะ ขนาดสายตาอยู่ในหน้าเฮาแท้ๆ นะคะคุณผู้ชม มาด้วยกันเป็นคู่กันแท้ๆ มันยังไม่ถูกกันเลยค่ะ ไปคนละทางค่ะคุณผู้ชม ถ้าว่าถอดรองเท้าว่าซั่นก็ไป อย่าไปย่างแน่เนาะ อันนี้สายตาค่ะคุณผู้ชม ไปคนละทางค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าสุขภาพไม่ดี จิตใจเราก็จะไม่ดีไปด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ ทุกๆ คน คุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุแล้ว หลัก 5 หลัก 6 ขึ้นไปแล้วนะ อย่าบอกเด้อค่ะว่าแข็งแรงปึงปังปังอยู่ คนที่แข็งแรงมากๆ อย่าไว้ใจค่ะ เราไม่รู้ภายใน เราเลยแบบอยู่สู้กับมันได้มาตลอดจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม คือจั่งผู้เพิ่นเฮ็ดงานหนักๆ เนาะ เพิ่นเฮ็ดงานหนักมาแล้วเพิ่นเคยเฮ็ดประจำ พอเพิ่นบ่เฮ็ดแล้วเพิ่นเมื่อยล้าปวดเมื่อยนำร่างกาย เป็นประมาณนั้น เพิ่นก็อาศัยยา ก็อยู่ได้นำยา เพราะฉะนั้นก็อย่ากินยาหลายเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ บ่อยากให้กิน ไม่ต้องพึ่งยาค่ะ ให้พึ่งใจเราเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางค่ะ แนวทางสายลับจะจริงอย่างว่าไหม ไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 1 เม.ย. 2567 ค่ะ สูตรสายลับค่ะคุณผู้ชม สูตรสายลับเพิ่นว่ามา 100 เปอร์เซ็นต์ ความจริงเพิ่นมาว่าเพิ่นให้มาเพิ่นว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะคุณผู้ชม บ่ว่าล้านละเนาะค่ะ เอาจัก 100 เปอร์เซ็นต์นี่ล่ะ วิ่ง 0 ว่าซั่นค่ะ คำว่าว่าซั่นนี่คือเว้าตามเพิ่นนะคะคุณผู้ชม เพิ่นให้มาเนาะค่ะ เพิ่นแบ่งปันมา เพราะว่าจินตนาก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใด ผู้เพิ่นให้มาเพิ่นก็มั่นใจ เพิ่นให้มาเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่ามาแท้ล่ะ 0 100 เปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่นตัวที่จินตนาดอกจันให้นั้น บอกไว้ก่อนคือตัวเน้นเพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาดอกจันไว้อะค่ะ เพิ่นให้มาวิ่ง 0 ค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 0 ตัวเดียวสำหรับผู้มีกะตังเนาะค่ะ หรือว่าไม่มีกะตังเยอะก็วิ่ง 0 ก็ได้อยู่ค่ะ 2 บาท 3 บาทก็ยังดีเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ไม่ขาดทุนค่ะ เพิ่นให้วิ่ง 0 02 05 09 07 08 03 จะมาไหมคุณผู้ชมต้องพิจารณาไปนำกันเด้อค่ะ อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าผู้เพิ่นให้มาเพิ่นก็ให้มาด้วยใจค่ะ ด้วยใจ ด้วย อยากแบ่งปันค่ะ คุณผู้ชม มีหยังก็อยากแบ่งจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ รู้ตัวเลขมาเพิ่นก็แบ่งมา เฮ็ดได้มาเพิ่นก็เอามาแบ่งให้คุณผู้ชมได้เบิ่งนำกันค่ะ เบิ่งซื่อๆก็ได้เด้อค่ะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อค่ะ ให้ฟังไปก่อน ให้ไว้หูฟังหูค่ะ ซ่อมๆไปว่าทางนั้นสิมาบ่ ศูนย์ทางนี้สิมาบ่ จั่งซี้ ถ้าศูนย์สิศูนย์หยังค่ะ จะเข้าไหมงวดนี้เนาะค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วเข้าอยู่เด้อค่ะ สูตรสายลับนะ งวดที่แล้วเข้าอยู่ค่ะ จินตนาจักเอาไปใส่อันนั้นหลักฐานเนาะค่ะเนาะ ย้อนดูคลิปเก่าก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม แต่มันเข้าตัวกลับนี่แหละค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ อันนี้แคปหน้าจอไว้นะคะ คุณผู้ชม จะได้เอาไว้ดูค่ะ เอาไว้ดูย้อนหลังได้ เอาไว้ดูวันที่ใกล้วัน ดูเพื่อเปรียบเทียบกับเซียนท่านอื่นๆได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะ ที่เขาบอกว่าจะมาศูนย์ มีเซียนไหนท่านไหนมาศูนย์บ้าง คุณผู้ชมก็พิจารณาเอาเองค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขแนวทาง แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาดูช่องจินตนา Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ คุณผู้ชมคะ จินตนาขอบคุณมากๆค่ะ แล้วขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดี ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรง มีเงินเข้ากระเป๋าตุงๆเลยนะคะ คุณผู้ชม เป็นก้อนๆ วันที่ 1 เมษายน 2567 นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ